二零二五年第二十七届เพชรริก示范学校运动会开幕式เพชรริกเกมส์团结责任心、智力和体育精神。
ผมนายดาวิน ตันศรี
กองเชียร์ทั้งหมดนั่ง
สวัสดีครับ ผมนายดาวิน ตันศรี
ดิฉันนางสาวพิชา
แก้ว พิธีกรการกลับมาการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรริกครั้งที่
我叫
เจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพชรริกเกม มีกีฬาอะไรบ้างนะครับคุณแก้ว
ประกอบด้วย สิบแปด ชนิดกีฬาค่ะ หนึ่ง เทเบิลเทนนิส สอง แบดมินตัน สาม ฟุตบอล สี่ บาสเกตบอล ห้า แฮนด์บอล หก เตะบอล เจ็ด วอลเลย์บอล และแปด เทควันโดค่ะพี่กิต
โรงเรียน ต่อไปครับ ชมขบวนพาเหรดในการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริก เจ็ดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพชรจริกเกมสามัคคีรู้หน้าที่ มีวินัย มีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ
โดยขบวนพาเหรดลำดับนะคะนำโดยวงโยธวาทิตโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริก ฝึกซ้อมโดยคุณครูกันนิกาแพทย์ชัยและคุณครูวัชรพลค่ะซึ่งให้การฝึกซ้อมและสนับสนุนโดยทางโรงเรียนช่างอบรมนักเรียนการโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้นะครับวงโยธวาทิตของโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกกำลังใกล้เข้าสู่สนามเต็มที่แล้วครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับวงโยธวาทิตด้วยค่ะ ขณะนี้นะคะเราก็อยู่กันในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพชรจริกเกมสามัคคีรู้หน้าที่มีวินัยมีน้ำใจเป็นนักกีฬาประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีดร.ภาวิน ณ พัทลุง รองนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกครั้งที่ ยี่สิบหกประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
และเด็กหญิงอุรัสยาจารุสารสุทธิกุลเป็นน้องชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ของพวกเราครับถือป้ายโดยเด็กหญิงณัฐชาหอมเกตนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและเด็กหญิงพันธิลาณนครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งค่ะ ค่ะและคณากรหมายเลขของเราค่ะพี่แตงโมค่ะ นอกจากจะเป็นคณากรที่สุดยอดมากๆแล้วยังเป็นนักเรียนทุนพระราชทานด้วยค่ะ พี่แตงโมนะคะเป็นพี่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
ขณะนี้ครับขบวนขบวนเครื่องดนตรีของวงโยธวาทิตโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรดิตกำลังเคลื่อนพลมาที่สนามกีฬาโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรดิตครับและสังเกตได้ว่านะครับโรงเรียนเรานะครับมีธงเป็นสองสีครับนั่นคือสีแดงกับสีฟ้าครับ
ซึ่งสีแดงนะคะหมายถึงเลือดนักสู้ค่ะและสีฟ้านะคะคือความยุติธรรมค่ะ
และธงสีนี้นะครับจะสะบัดโบกพริ้วจนจบการแข่งขันเพื่อที่จะแสดงถึงว่าเพชรริกเกมนี้นะครับสามัคคีรู้หน้าที่มีวินัยมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ
และขณะนี้ค่ะ วงโยของเราเนี่ยกำลังเตรียมตัวทำการแสดงค่ะ ต่อหน้าท่านประธานค่ะ และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
ขอเสียงปรบมือและให้กำลังใจอีกสักครั้งหน่อยครับ
โอ้โหมีความพร้อมเพรียงมากๆเลยค่ะ
มีความพร้อมเพรียง สวยงามครับ
โอ้โหแล้วมีสเต็ปต่างๆด้วยค่ะพี่กิ๊กค่ะ
ครับผมพี่แก้มครับ
ว้าว สุดยอดมากเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าต่อไปเนี่ยเขาจะโชว์อะไรเรากันบ้างค่ะ
และนี่นะครับคือนักเรียนของโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริตครับ
ที่นอกจากวิชาการเด่นแล้วเนี่ยกิจกรรมก็ยังเก่งไม่แพ้กันค่ะ ได้รับการฝึกซ้อมโดยคุณครูกัตติกาแป้นถนอมและคุณครูวัชรพงศ์พิทักษ์ซึ่งอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านดรสุชาติเอียดวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกค่ะ
แหมพี่แก้มครับเขาแสดงดีขนาดนี้เลยนะครับเขาใช้เวลาไหนฝึกซ้อมกันเลยครับในเมื่อเราเรียนกันทั้งสิบคาบเลยครับ
วงโยของเราเนี่ยใช้เวลาว่างหลังจากเลิกเรียนค่ะในการที่ฝึกซ้อมเรียกได้ว่าเป็นงานอดิเรกสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักเลยค่ะ
สมกับคำว่าสามัคคีรู้หน้าที่มีวินัยมีน้ำใจเป็นนักกีฬาจริงๆเลยครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ ว้าวสวยงามมากๆค่ะสง่างามสุดๆค่ะ เรียกได้ว่าคณากรทุกไม้ของเราเนี่ยมีความสวยงามพร้อมเพรียงค่ะ สวยงามมากๆจริงๆค่ะ
สร้างความประทับใจให้กับนักเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริตและแขกและแขกผู้มีเกียรติเป็นอย่างมากครับ และในขณะนี้นะครับ วงโยธวาทิตกำลังเคลื่อนพลออกจากสนามกีฬาโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริต
เพื่อที่จะต้อนรับให้กับขบวนเกียรติยศของโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกค่ะ ว้าวธงฟ้าแดงเนี่ยโบกปลิวปลิวสะบัดสวยงามจริงๆค่ะ สมกับกีฬาสีอันยิ่งใหญ่ของโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกค่ะ ลำดับถัดไปนะคะจะเป็นขบวนเกียรติยศของโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกค่ะนำโดย
校牌。
ผู้อัญเชิญธงโรงเรียน นายนิธิรักแก้ว
Patrick Demonstration School Flag.
校旗。
ผู้อัญเชิญตราโรงเรียน นางสาวทิติกาวิวา
School Symbol.
校徽。
ผู้อัญเชิญธงสีประจำโรงเรียน นายนพบดีปิติวรวงศ์ นายชินเนตรชัยศรี นายวุฒิกรอรชุนวงศ์ นายสุพนัสสะบัว ขอเสียงปรบมือให้พี่ๆหน่อยครับ
校旗颜色。
ดรัมเมเยอร์หนึ่งนางสาวการกวิศราสิงห์งามสองนางสาวทิพากรเมืองนอกสามนางสาวสกลสุภาธนาผลสี่นางสาววชิชาพรชิดพงศ์ห้านางสาวอินเรืองกลิ้งหกนางสาวตันศิลาสวัสดิ์โกมลและเจ็ดนางสาวตันชนกกระเวศ
Drum Major.
乐队头盔。
และก็และเป็นพี่ม หกทั้งสิ้นครับ ต่อไปครับปลายปรัชญาของโรงเรียน นางสาววชิรยานเทพทอง นางสาวกิริตานินวานิชนางสาวสาริสาแซ่ซิงครับ
School Philosophy Sign.
校训。
ปลายครูวิชาการเลิศล้ำคุณธรรมล้ำเลิศ นายปัตตวันนา นายวริศวงศ์ชูศักดิ์ นางสาวธนัญญาคีรีโชติ
Excellent Academy, Dominant Morality.
学术卓越，优秀德行。
ฝ่ายครูเปรียมประชาธิปไตย มีวินัยและจิตอาสา นายการนัทโชติชาติ นายพัศกรสุขแก้ว
Risk democracy and principle away.
充满民主毅力。
ป้ายอัตลักษณ์โรงเรียน นางสาวนัทวลัยพิบาล นางสาวสุนิสาสอนสิทธิ์ และนางสาวพัทรนันท์ยิ่งบุรุษ
School Identity Sign.
学校形象。
ฝ่ายครูก้าวนำวิชาการบนพื้นฐานคุณธรรม นางสาวกนกพิษคุ้มสุข และนายวงศกรงามสงวน
Identity, identity of the school is the academic leadership on the base of morality.
ขบวน
学术进步在道德基础上。
ขบวนโรงเรียนนำโดย นางสาวกนกพรสุบรรณและตามมาด้วยพี่ๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
School Parade Sign.
学校有。
และที่อยู่หน้าท่านประธานในขณะนี้นะคะเป็นขบวนเกียรติยศของโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆหน่อยค่ะ เรียกได้ว่าพี่ๆม หกเนี่ยก็เป็นความภูมิใจของพวกเราน้องๆชาวสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกทุกคนค่ะ
ว่าที่คุณหมอว่าที่วิศวกรทุกคนเลยนะครับ และลำดับถัดไปครับ ตามมาด้วยขบวนของแต่ละสี
เริ่มกันที่ขบวนของสีแดงณลินเทวาอัคราธิภากร ป้ายสีนางสาวนันพัฒน์จันจร ธงสีนายอธิโชคชีวอริยลาภ
The first color is red.
红色游行。
พร้อมด้วยกองทัพนักกีฬาประจำสีแดง ขอเสียงกองเชียร์สีแดงหน่อยค่ะ สวยงามจริงๆเลยค่ะพี่ที่ถือป้ายวันนี้ ชุดสีแดงค่ะ สวยงามมากๆค่ะณลินเทวาอัคราธิภากรค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับ จะเป็นขบวนสีเหลืองครับ พินนวดีกสินีวิลาวัน ขอเสียงกองเชียร์สีเหลืองหน่อยครับ ป้ายสีนางสาวปัณพรสุดสายธงสีนายพันธมิตรใส่ย้อย
Next color is yellow.
黄色游行。
ตามมาด้วยขบวนของสีชมพู ลักษมิตาคะเนชาศรีรานินค่ะ ปลายสี ปลายสีนางสาวสโรชาชูสุวรรณธงสีนายพงศพัฒน์เงินทอง
And the next color is pink.
粉红色游行。
และลำดับสุดท้ายนะครับ ขบวนสีฟ้า เมฆนารา อัศนาอสุรินทร์ป้ายสี นางสาวเนชนกเพรีพาสธงสี นายเดชาธรจินตมากุล ขอเสียงพี่ๆขอเสียงสีฟ้าหน่อยได้ไหมครับ
ซึ่ง
Finally, the last color is blue.
蓝色游行 ซึ่งเป็นสีสุดท้ายที่มาปิดท้ายขบวนค่ะ และพี่ๆสีฟ้าของเราปีนี้นะคะมาในธีมของนางเมขลาค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่านักเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกแค่พันคนเนี่ยสามารถจัดขบวนพาเหรดของเราได้อย่าง